ผู้ใดว่ามันง่ายบวชก็เลย นั่นแหละ เดี๋ยวสิให้อัน ความหมายหรือทำความเข้าใจ ในคำว่าวันวิสาขะ เป็นการแสดงความเห็นอีกนัยยะหนึ่งเด้อ เป็นการแสดงความเห็นซื่อเด้ ส่วนไผสิกิ่งหรือบ่กิ่งก็ช่างอันนั้น ใจคำว่าวินี่มาจากคำว่าวิปัสสนานี่ความหมายของคำว่าวันวิสาขปุณณมีเด้อ วิมาจากคำว่าวิปัสสนาสาขะมาจากคำว่าสังขาร ปุณณมีแปลว่า ผู้ถึงพร้อมด้วยบุญบารมีอัน ถึงแล้วเต็มแล้วเด้อ ในวันวิสาขปุณณมีนี่ เป็นวันที่ประสูติของพระพุทธเจ้าตรัสรู้พระพุทธเจ้าและ อนุปาทิเสสปรินิพพานพร้อม นั่นคือบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยบุญบารมีอันถึงแล้วทั่วถึงแล้วเป็นบุคคลที่รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง คำว่าวินะวิปัสสนาเด้อของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงคือสังขาร จึง บอกนัยยะอีกนัยยะหนึ่งแต่ละคน เอิ้นว่าเป็นที่มาของคำว่า วิสาขปุณณมี และ บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยบุญบารมีเต็มแล้วย่อมรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงจึงเรียกว่า วิสาขปุณณมี และ พากันไปแปลเอาบัดนี้ นั่นแหละเหตุการณ์ที่ เป็นความสำคัญใน พุทธศาสนาที่ บุคคลชนรุ่นหลัง ได้เรียบเรียงร้อยกองถ้อยคำหรือว่า ตั้งให้เป็นความสำคัญเพื่อเป็นการระลึกนึกถึงคุณมหาคุณ อภิคุณ ของพระพุทธเจ้า เลยมีเมื่อนี้ที่จริงพระพุทธเจ้าผมไม่ได้สนใจในวันนั้นวันนี้หรอก มันเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาที่หลังอันหมายถึงว่า กำหนดให้เป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนามีวันวิสาขะมั่งวันมาฆะมั่งวันอาสาฬหะมั่งจังซี่นะ คือเป็นเรื่องที่เฮา ควรเอาอย่างพระศาสดา ศาสนาคือหนทางเดินหรือแนวทางการดำเนินชีวิตวันนี้ศาสดาดามาจากคำว่าอัตตา แปลว่า ศาสดาตัดย่นย่อออกมาเลยเอิ้นว่าบุคคลผู้ควรกระทำตาม ศาสดา บุคคลที่พวกเฮาทุกๆคนควรกระทำตามเด้อ นั่นแหละ ว่าให้ความหมายอีกแบบนึง เป็นการแสดงความเห็นซื่อเด้ และ ตามความเป็นจริงของพวกเฮาแล้ว การสั่งสมบุญ การสั่งสมคำว่าบุญอันเกิดจากการให้ทาน ศีล เนกขัมมะ ทาน อาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม ตลอดทั้งที่อยู่อาศัย และ เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆนานาสารพัด ยานพาหนะ นี่คือทาน ถ้าบุญตัวนี้มันเต็มแล้ว ศีล คนที่มีทานก็ต้องเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเด้ มีจิตใจเมตตากรุณาเด้ แล้วก็บ่มักเบียดเบียนผู้ใดอีกเนี่ย มันก็เป็นศีลขึ้นมาในตัวของมันเองเด้ ทาน ศีล เนกขัมมะ เนกขัมมะคือการข่มจิตข่มใจ ให้ออกจากกาม หรือข่ม การกระทำของตัวเอง ในความรู้สึกที่ยินดีพอใจ ข่มไว้ เนี่ย ข่มไว้เพื่อเห็นหยัง เพราะว่าผลมาจากทาน มาจากศีล แล้วก็มาเห็น โทษของอารมณ์ความยินดีพอใจ เรียกว่ากาม หรือเนกขัมมะ เนกขัมมะแปลว่าที่ ข่มจิตให้ออกจากกาม ข่มไว้ เนกขัมมะ ในเพศของนักบวชมั่ง ในเพศของฤาษีมั่ง นั่นแหละ หลายๆอย่าง ต่อมาก็ ปัญญา ความรอบรู้ในกองสังขาร เมื่อเฮาข่มจิตได้ เกิดมีสมาธิจิตตั้งมั่นดีแล้ว เฮาก็สิเห็น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ว่าปัญญา ปัญญาน่ะ ปัญญาแปลว่าความรอบรู้ในกองสังขาร บ่ว่าสังขารนอก บ่ว่าสังขารใน นอกคือเครื่องประกอบไปด้วยวัตถุธาตุ อันประกอบไปด้วยดินน้ำไฟลม คือคนเกิดร่างกายนี่ดินน้ำไฟลม สัตว์นั่นดินน้ำไฟลม แม้แต่รถ แม้แต่บ้าน ดินน้ำไฟลม นี่ สังขารในคือความคิดปรุงแต่ง เนี่ย สังขารในเด้อ นอกกับใน จึงบอกว่า ความรอบรู้ในกองสังขาร เลยเอิ้นปัญญา วิริยะ ขันติ เนี่ย สัจจะ เนี่ย มีความเพียรประกอบ ความเพียรถูกต้องโดยตามความเป็นจริง เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดจริงๆจังๆ แล้วก็มีความอุตสาหะ แล้วก็เพียรพยายาม ตามความเป็นจริงเด้ บ่แม่นเพียรพยายามตามความที่ได้ยินได้ฟังหรือถูกหลอกลวงมา คือพวกไสยศาสตร์มนต์ดำ เขาเพียรพยายาม อันนี้เป็นพยายามทางผิด เข้าใจบ่ล่ะ เป็นจั่งซั้น มันบ่แม่นเรื่องจริง แต่พวกนี้เพียรพยายามกระทำให้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง ตามความจริง นั่นแหละ ขันติก็อดทน จักกระดอกขันติปรมังตโปติติขานี่ ขันติเป็นตบะอย่างยิ่ง เป็นเครื่องข่มจิตใจของเจ้าของเอง บ่ให้เกิดอารมณ์เร่าร้อน ทำผิด และเป็นหนทางเพื่อทำให้ถึงพระนิพพานพร้อมเด้นี่ ขันติปรมังตโปติติขานี่ เห็นบ่ นิพพานังปรมังวทันติ นั่น สิหยุดสิ่งทั้งหลายทั้งปวง วทันติ นั่นแหละ หยุดนะ จะต้องมีขันตินำ สัจจะ แปลว่าความจริง เห็นความจริงของโลกโลกิยสัจจะโลก อาศัยความคิดแบบนี้ ตัณหานี่อุปทานนี่ความรู้สึกนี่ภพเกิดชาติชรามรณะเป็นแบบนี้ถ้าบ่หักความอยากออกมาเอิ้นว่า พวก โลกิยสัจจะสัตว์โลกทั้งหลายย่อมอาศัยตัณหาเป็นเครื่องสร้าง ความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเป็นเครื่องสร้างสร้างหยัง สร้างภพสร้างชาติเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละนั่นแหละ ว่าโลกุตระสัจจะหักออกมาเลยบัดนี้ผู้สิข้ามพ้นโลกได้คือ ยกตัณหาและอุปาทานความอยากและความยึด ออกจากโลกเท่านั้นแหละ จึงว่าโลกิยสัจจะกับโลกุตระสัจจะรู้แจ้งทั้งสอง เป็นจั่งซั้นเรียกว่าสัจจะ บ่แม่นแค่คำเว้าเด้คำเว้าเป็นส่วนหนึ่งที่ว่ามื้ออื่นกูไปดอกแต่ว่าเสือกไปบ่ได้เขาเลยเอิ้นว่าเสียสัจจะนี่ยังเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆเป็นแค่เครื่องประกอบ ของเฮาเอาโลกุตระสัจจะโลกิยสัจจะ อย่างอื่นๆก็เป็นเครื่องประกอบ อธิษฐานหมายถึงว่าตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายที่ตนปรารถนาที่ตนจะทำให้ถึงให้ได้อธิษฐาน อย่างสั้นด้วยการกระทำการกระทำมาแบบใดกระทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานนี่แหละนี่เป็นปัจจัยหนุนเนืองซึ่งกันและกันเด้นี่หนุนเนื่องกันมาเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด จนว่าถึงอธิษฐานบารมีนั่นตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายที่ตนเองปรารถนา เมื่อตั้งใจแล้วจะต้องประกอบไปด้วยเมตตาเห็นบ่ อธิษฐานเมตตา เมื่อใดที่พวกเฮายังรักผู้อื่นไม่เสมอตนรักตนไม่เสมอผู้อื่น นั่นแหละ เห็นผู้อื่นเป็นดุจดังแขนขาอวัยวะของตนเด้ เมื่อนั้นแหละเฮาจึงสิว่างได้เข้าใจบ่ล่ะ จึงบอกว่าถ้ารักตัวเองจริงๆจงทำเพื่อผู้อื่น ทั้งคนและสัตว์ จักบ่ล่ะ จนถึงที่สุดแล้วอุเบกขา เนี่ย10 อย่างนั่นน่ะคือบุคคลที่ว่า ปุณณมีแปลว่าจังซี่ มีก็มีครับว่ามาจากมะคือตัวเองล่ะเห็นบ่เนตังมะมะเนตังนะเมโสหมัสมิเป็นหยังล่ะเอาแปลมาใส่ที่ แหละบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยบุญบารมี อันเต็มแล้วจักรู้แจ้งในกองสังขารทั้งหลายทั้งปวง เข้าใจว่าล่ะบัดนี้ จึงบอกว่าเป็นที่มาของคำว่า วิสาขปุณณมีเด้อ พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายเวลาเขาเจ้าไล่บารมีอันใดหนอจะทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานบารมีอันใดหนอจะทำให้แจ้งซึ่งปัจเจกภูมิบารมีอันใดหนอจะทำให้แจ้งซึ่ง โพธิญาณเขาเจ้าสิไล่จังซี่ล่ะไล่ไล่ไล่ระลึกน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 ึก เนี่ยบุคคลผู้กระทำบารมี10เข้าสู่อรหันตผลได้บุคคลผู้20เข้าถึงปัจเจกภูมิได้30เข้าถึงเนี่ยความอดทนมันจึงมีเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้น แต่ทั้ง ทุกอย่างนี่ก็ต้องบอกเลย ศรัทธาปัญญาความเพียร ศรัทธาเชื่อมั่นในตัวเองเข้าใจบ่ เชื่อมั่นในตัวเองเป็นที่หนึ่ง เชื่อมั่นในแนวทางธรรมะเป็นที่สองเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในธรรมพึ่งตนพึ่งธรรมคือเก่าเด้นี่ในความหมาย จังซั่นล่ะ นั่นแหละปัญญาคือรอบรู้ในกองสังขารต้องประกอบกันเด้บ่แม่นศรัทธาปัญญาอ่อนเด้เขาบอกหยังมาเชื่อเบิดเชื่อเบิดเชื่อเบิดโดยแต่ของบ่ได้ใคร่ครวญ บ่ได้พิสูจน์พร้อมนั่นแหละ ศรัทธาปัญญาความเพียร จังซั่นคือมีความพยายามดีคนมันมีความเชื่อมั่นในตนเองแล้วเชื่อมั่นในธรรมแล้วบัดนี้ คือปัญญานั่นแหละธรรมก็เลยรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงนั่นแหละ มันจริงแบบนี้เฮ็ดแบบนี้ได้แบบนี้เฮ็ดแบบนี้ได้แบบนี้นั่นแหละ จังซั่นจะต้องมีวิริยะคือมีความเพียรความเพียรไผสิมากความเพียรใดสิน้อยเท่านั้นเอง นั่นแหละจึงบอก เว้าล่วงหน้าไปก่อนว่า ความสำคัญของคำว่าวันวิสาขปุณณมีเด้อ เป็นที่มา เฮามาหมู่ เกิดขึ้นภายหลังดอกพวกเฮามาตั้งขึ้นเพื่อระลึกนึกถึงบุญคุณของพระศาสดาเฮา ระลึกถึงแนวทางเพิ่นบำเพ็ญบารมี แนวทางคำสอนต่างๆที่เพิ่นสู้ทนอดทนทุกอย่างนั่นแหละกว่าสิตรัสรู้สัมโพธิญาณกว่าสิเป็นสัพพัญญูขึ้นมาได้กว่าสิรู้ทุกอย่างได้ กว่าสิสำเร็จขึ้นมาได้พวกเฮาก็เลยมาตั้งมื้อนี้เป็นการระลึกนึกถึงอภิมหาบุญคุณจักสิว่าไปจั่งใดทั้งอภิทั้งบรม บรมอภิมหา บุญคุณ นี่แหละคำว่า <coughs> บุญคุณของพระพุทธเจ้ามีผู้เดียวมีผู้จังซี่คนแบบนี้เท่านั้นที่สอนคนอื่นแนะนำคนอื่นและกระทำตัวเองให้ถึงก่อนแล้ว แล้วก็บอกแนวทางให้ผู้อื่นให้ถึงตาม นั่นแหละ ประโยชน์อันใด ที่เราผู้มีกำลังจะข้ามถึงฝั่งแต่เพียงลำพังผู้เดียว เราจะทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพาน เราจะทำให้แจ้ง ซึ่งสัพพัญญู ขึ้นชื่อว่าไม่รู้สักอย่างไม่มีเราจะทำให้แจ้งบุคคลผู้ใดถามเราที่เราจะตอบไม่ได้เป็นอันไม่มีนะ จึงบอกว่าประโยชน์อันใดที่เราผู้มีกำลังจะข้ามถึงฝั่งแต่เพียงผู้เดียว เราจะเมื่อเราถึงฝั่งแล้วรู้แจ้งตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะทำให้ผู้อื่นข้ามไปถึงฝั่งนั้นไปด้วยกัน นี่คือบุญคุณเข้าใจบ่ บุญคุณของพระพุทธเจ้า ถ้าบ่มีผู้จังสี่บ่มีผู้ใดรู้จักคำว่าอรหันต์บ่มีผู้ใดรู้จักคำว่านิพพานดอกล้วนแล้วตั้งแต่เอามาจากพระศาสดาเบิดนี่แหละ จึงว่าพวกเฮาทำตามเพิ่นเถอะอย่าอวดดีอย่าอวดเก่งอย่าแสวงหาอย่างอื่นเถอะ สิ่งที่เพิ่นสอนมากที่สุดในการวิธีทำให้ถึงพระนิพพาน วิธีทำให้แจ้งซึ่งความจริงเนี่ย อานาปานสติ บ่ต้องไปหาไสอีก หาในตน หาในเจ้าของนี่แหละ เห็นว่าเพิ่นสั่งสมบารมีมาทั้งเบิด 30 อย่าง 30 ทัศ นั่นแหละ 30 ทัศ ลึกไปเด้ ถ้าบางอย่างแต่สิอธิบาย พวกเฮาบ่พอสิรับได้ ทัศคือหยัง 10 ทัศแรก 20 ทัศสอง 30 ทัศสาม แม่นหยัง แล้วก็โสฬสญาณ 16 อย่าง พู้นไล่เข้าไปพู้น บ่แม่นปัญญาพอสิรู้ได้ เป็นของเฉพาะพวกนี้ บ่อธิบายดอก ส่ำนี้ก็พอแฮงแล้วนี่ เนาะ บ่อธิบายดอก ไว้พอส่ำนั้นแหละ ซึ้งลึงอยู่พอส่ำนั้นล่ะ ถามหยังขึ้นก็ซึ้งลึงอยู่ เนาะ จั่งว่าพวกเฮานั่นน่ะ วิธีปฏิบัติเนี่ย บ่ต้องไปหาหม่องอื่นดอก หาในกายแห่งตน กายนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยง แม่นบ่ซั่น กายนี้เป็นของ เป็นกรรมเก่า เป็นภาชนะ คำว่ากรรมเก่านี่เป็นภาชนะรองรับความเจ็บปวดทุกชนิดเด้ รู้จักบ่ พวกเจ้าทำกรรมสิ่งใดอันใดไว้ก็ซ่าง จะได้รับผลกรรมกัน รับผลในความเจ็บปวด รับผลในความป่วย รับผลในความทุพพลภาพ เฒ่าแก่ชรามา ย่ำข้าวกินก็บ่ได้ บ่แซ่บ ย่างก็งุกงุกงักงัก เชื่องเชื่องซ่าซ่า เดี๋ยวก็ปวดแข้งปวดขาปวดหัว นี่แหละขันธ์ห้าคือกรรมเก่า มันรองรับแบบนี้เด้อ เป็นจั่งซั้น รองรับความเจ็บปวดทุกชนิด เป็นภาชนะรองรับโรคทุกชนิดอีก แล้วเฮาสิมายึดหยังในขันธ์ห้า นี่แหละว่ากายก็เลยให้หาในกาย หาแบบนี้ มันเป็นตาเบื่อหน่ายบ่ล่ะ มันเป็นตาคลายกำหนัดบ่ล่ะ เบื่อหน่าย เห็นตามความเป็นจริงได้เบื่อหน่ายนี่ เห็นตามความเป็นจริงแล้ว โอ้ย มันบ่แม่นของกูจักอันจักแนวตั๊ว กูสิมาหวงมาฮักมาแพงอิหยังผัดปานนี้ ยอมรับความจริงได้บัดนี้ มันบ่ได้ยากเลยคำว่าวิปัสสนานะ ยอมรับตามความเป็นจริง กูสิฝืนไห้ฝืนฮ้อง ฝืนด่าผู้นั้นผู้นี้ไปเฮ็ดหยัง ว่าบ่มีผู้ใดเบิ่งกู ในสุดท้ายแล้วมันก็ต้องตายแหม เงินหลายปานใดก็ซื้อความเฒ่าความแก่ความชราไปหาความหนุ่มบ่ได้ นั่น มีเงินหลายปานใดก็ซ่าง ก็ไปซื้อว่าโรคนี้อย่าเป็น ซื้อโรคนี้ออกซะ อันนี้ก็บ่ได้อีก เบิ่งดูนั่น แม่นบ่ล่ะ สุดท้ายมาบัดนี้ มีลูกน้องบริวาร มีผัวมีเมียมีลูก จั่งใดก็ซ่างเถอะ เขาก็บ่มารองรับความเจ็บปวดให้เจ้าได้ ถอดอันนี้ออกให้กูแน่ เนี่ย กูปวดหลาย กูปวดแฮง สูมารับอันนี้แทนกูเอานี่ ได้อยู่บ่ ก็บ่ได้ นี่แม้รู้แจ้งเห็นจริงตามความจริงคือการยอมรับ ถ้ายอมรับมัน ก็บำบัดมันไป ด้วยความบ่ได้โกรธ บ่ได้เกลียด บ่ได้เครียด บ่ได้แค้นให้สิ่งอื่น ให้เห็นความลึกเข้ามาในใจบัดนี้ นั่น ยอมรับมัน มันปวดหัว ไปฉีดยาแก้ปวดหัวซะ มันปวดแข้ว ไปถอนถิ่ม ยอมรับมันเด้นั่นน่ะ บ่ได้โอดโอย บ่ได้โวยวายเด้นั่นน่ะ มันป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้ไปรักษา เซาก็ซ่าง บ่เซาก็ซ่าง ลงท้ายตรงที่ว่า ซ่างมันเถอะ ตายแน่ เท่านี้หนึ่งแหม ยอมรับมันแหม มันก็บ่ดิ้นรน มันก็เข้าไปเห็นความลึกในใจของเจ้าของเอง ตัวความยึด นั่นแหละ เข้าไปเห็น ตีคู่กันดอกนา วิปัสสนากับสมถะ สมถะกับวิปัสสนา สมถะคือก้อนนี้ ที่แม่นหยัง <coughs> วิปัสสนาคือเห็นตามความเป็นจริง แล้วก็ยอมรับมันนั่นเด้ เห็นกาย เห็นกายในตัวเองนั่นแหละ แต่ตัวเองก็ยังบังคับตัวเองบ่ได้ สิไปบังคับผู้อื่นให้เฮ็ดได้ดังใจเจ้าของจั่งใดเนาะ บ่มีผู้ใดอยากถูกไผบังคับ แม้ตัวเองยังบังคับตัวเองบ่ได้ นั่น เห็นลึกเข้ามาเด้ นั่นถึงว่าจะบ่ต้องไปหาหม่องอื่นดอก หาอยู่ในกายกับใจของเจ้าของ ใจก็คือความรู้สึกน่ะ รวบรวมให้แล้ว ความรู้สึกอันเกิดจากความคิด ความคิดอันเกิดจากสัญญา ปาทานละบัด เห็นบ่ล่ะ <coughs> ความคิดทั้งหลายเป็นเหตุเด้ เป็นเหตุเด้ เฮ็ดให้เกิดความรู้สึก ความรู้สึกนั่นแหละเป็นสุขเป็นทุกข์ ความรู้สึกนั่นแหละเป็นโตทุกข์ เป็นก้อนทุกข์ ความรู้สึกนั่นแหละเป็นโตภพพร้อม ธรรมดาบ่ รู้เท่าทันความคิดมาแต่บัดนี้ พึบเข้ามา เครื่องอยู่มันเพิ่นก็บอกไว้แล้ว เอาอีหยังเป็นวิหารธรรม เอาอานาปานสตินี่แหละ เอาลมหายใจนี่แหละ เอาความรู้สึกในตนเองนี่แหละ เขาว่าท่านเอาอะไรเป็นวิหารธรรม เอาลมหายใจ ส่ำนี้แหละ แต่เขาว่าไม่ใช่นะ ก็ซ่างมึง มึงสิเอาอีหยังเป็นเครื่องอยู่ก็เอาตั๊ว ก็ของไผของมัน ทีแรกก็จับลมใส่ก่อนตั๊ว มึงสิเอานิพพานเลยบ่ กูบ่เอาดอกนิพพาน จักว่าบ่เอา แล้วก็บ่เป็นหยังอีก รู้แต่อยู่ในลมหายใจ สงบก็บ่เอา นิพพานก็บ่เอา มันธรรมดาบ่ นั่นแหละ ฝึกไปก่อน อย่าข้ามขั้น อย่าอวดเก่งหลาย พวกถามมาก็เลย ยังอยู่นำผัวนำเมียอยู่ มึงสินิพพานหาแม่มึงบ่ ถ้าจะให้กูเว้าล่ะ แต่อนาคามีมันก็บวชล่ะ ถ้าผู้มีอุปนิสัยบวชนี่ ภาษาอันคาดคะเนด้นเดาเอาซื่อๆ เฮาเอาแต่ความจริงมาเว้าเด้ เฮาบ่ได้เอาพวกเหตุผลตรรกะที่เอาความเห็นเจ้าของมาเป็นใหญ่มาเถียงจากการได้ยินได้ฟังของเพิ่นเด้ ผู้ใดมีความรู้ในตู้พระไตรปิฎกเต็มอยู่แล้วก็เอาไปเถียงหมู่เฮ็ดหยังผู้เขาเป็นความจริงแล้ว เขาขึ้นภูขึ้นเขาอยู่ในป่าช้าดงดิบฟ้าผ่าผ้าห้องเปี้ยงเปี้ยงปังปังเขาเสืออยู่ความย่านตายหน่อยๆนึงเขาก็บ่มีเด้ ตัวเองยังห่วงผู้นั้นห่วงผู้นี้โอ้ยถ้ากูตายนี่เพิ่นได้สิเลี้ยงเมียกูนอนลูกกูนอนเมียกูสิบ่เอาผัวใหม่บ่ผัวกูสิบ่เอาเมียใหม่บ่ อย่ามา เอากระจอกซ้ำนั้นมาเทียบนะเนาะ ผู้หญิงก็บวชถ้าถึงหงหันแล้วเด้อ บ่ทันได้อรหันต์ดอกเอาอนาคานี่มันบ่เห็นหยังแล้วเด้นั่นรู้จักบ่ล่ะ มันเห็นแล้วนั่นนั่นแหละ มันยังแต่ว่างอันตัวเดียวเท่านั้นเด้ นั่นแหละผู้ชายก็บวชเถอะนะ มันสิซ้ำใดเดี๋ยวนี้อันความรู้แท้ๆนั่น มันบ่แม่นความรู้จริงๆดอกความรู้ปลอมๆเด้ความรู้จำนั่นแหละของจริงอยู่ในกายของจริงอยู่ในใจความรู้สึกของเองนี่ต่างหาก มันบ่มีความรู้สึกในความรักผู้ใดเลยเด้บัดนี้ รักก็ไม่มีถ้าไม่มีรักก็ไม่มีเกลียด เห็นบ่ล่ะมันก็ไปหั่นเถอะบัดนี้ มันก็เป็นเฉยๆของมันเองอันเฉยนี่มันเป็นแค่คำเว้าอุปมาอุปไมยซื่อเด้ นั่นแหละ ถ้ามีอุปนิสัยพอได้บอกได้แนะก็บอกไปตัว เฮาอยู่ในฐานะผู้นำผู้บอก เป็นแต่เพียงผู้บอกทางซื่อเฮาก็ต้องบอกว่า ก็จั่งซั่นแหละ นั่นแหละจังว่า ค้นตัวเองให้มันเจอซะก่อน ผู้ใดเข้าถึงจิตได้ผู้ใดวางใจให้เป็นกลางได้ ผู้นั้นก็พ้นจากสุขและทุกข์ตันตัวมันอยู่ไสก็ยังว่ามันอยู่ในกายในใจเจ้าของเอง มันบ่ได้อยู่นำผู้อื่นเด้ วิธีมันเฮาก็บอกอยู่เนี่ยเริ่มต้นแรกที่ลมหายใจนั่นแหละเอามังหันแหละเอาลมมันได้จักเทื่อเถอะนา ให้มันเห็นลมเป็นก้อนจักเทื่อเถอะนาไผก็ดี นอกนั้นก็เอาของผู้อื่นมาเว้าซื่อๆมีแต่ลมล้วนๆหรือเห็นแต่ของหายใจล้วนๆนี่ลองเบิ่งเถอะนาให้มันได้จักเทื่อเถอะนา มึงสิอัศจรรย์ดอกนา นั่นแหละ เฮาเห็นร่างกายย่างหายใจซื่อๆเอานี่เฮาเห็นเป็นเท่าใดเทื่อแล้วจนว่าชินล่ะ อันพวกบ่ทันได้เห็นนี่แหม เอาเถอะนาลองเบิ่งเถอะนา นั่นแหละ บอกว่าจะมาเถียงถ่อ ผาอัน บ่ทันได้ปะหยังใดอยู่ จังซั่นแหละจังบอกว่าอย่าเอาเหตุผลดลเดาของเจ้าของ จากการได้ยินได้ฟังแหมยังว่าอุปทานทิฏฐุปาทานเสรพุทธุปาทาน กามุปาทานอัตตวัตถุปาทานนั่นแหละตัวภพ เว้าธรรมะแต่ว่าศูนย์รู้จักบ่ รู้จักว่านี่ เว้าเรื่องนิพพานศูนย์ซะเขาว่าเขาบ่ฟังเจ้าของพะนะโอ้ยอีห่ามึง กูหังสูนกว่าสูอีก <laughs> กูสูนไปเลยเด้ กูบ่ได้สูนมาเกิดคือสูเด้ สูนนี่ตาดำตาแดงขึ้น ยกเหตุผล พระสารีบุตรว่า พระโมคคัลลาว่า พระศาสดาว่าอยู่หั่นน่ะ เอาเข้าไป ไผว่ากะซ่าง สู้กูว่าบ่ได้ เข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละ เงินล้านเขาบ่สู้เงินบาทเฮาเด้ ฟังดีๆ เด้อ ธรรมะก็คือกันเด้อ เงินล้านเขาหรือจะสู้เงินบาทเรา จื่อไว้เด้อ เฮาบ่ฮู้จักเขาซ้ำเนาะ ธรรมะก็คือกัน นั่นแหละ <coughs> ความรู้ของเขา หรือจะสู้ความรู้ของเรา แม้เพียงความสงบแม้ชั่วขณะเดียว เห็นไหม ให้มันสงบได้เถอะนา แค่ลัดข้อมือเดียวนี่ หรือช้างพับหูงูแลบลิ้นที่เพิ่นเทียบไว้นั่นน่ะ เอาแล้วนะ นั่นแหละมันสิเห็นดอกกระแสมันนั่นน่ะ เอาละ พอ